ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้รถไถฟอร์ดนะครับ7710นะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ พร้อมใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเกียร์ดี อุปกรณ์หน้าหลังนะครับราคาพิเศษเลยนะครับ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ สวยๆแรงๆเลยนะครับ ตามสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี อุปกรณ์ใบดันผ่าน5นะครับ 399,000 บาท สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทร 085-087-6581 อีกเบอร์ก็ 088-036-0853 นะครับ399,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ลดราคาพิเศษเลยนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ แรงดีกำลังยังดีอยู่นะครับ รุ่นนี้ไม่กลัวติดนะครับ คันใหญ่ๆนะครับพร้อมใช้นะครับคันหน้าจะเป็น ZF ตรงรุ่นมากับ เมืองนอกเลยนะครับตัวนี้ เดินตามไม่ทันนะครับสนใจดูรถได้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ย้ำเบอร์โทรอีกทีนะครับ 0850876581 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยนะครับ แล้วก็ 0880360853 นะครับ 399,000 บาทนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม รับชมนะครับ สวัสดีครับ